น้ำจิ้มไม่พอขอเพิ่มได้นะคะ
จ้ะ ผู้ชมครับ มาไลฟ์สดนะ วันนี้ลุง กลับมาซ้ำที่เดิมเดี๋ยว รอดูก่อนนะว่าจะมีคนเข้ามาดูไหม นี่เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของลุงเลย ไม่รู้ว่า ไลฟ์สดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะถูกบันทึกหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร เนื่องจากยังไม่มีคนเข้ามาดู คุยไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ลุงกลับมาทานข้าวมื้อเช้านะ ที่ร้าน ต้มเลือดหมูพลังม้า คือแค่อยากจะบอกว่า ตอนนี้ มันมีโปรโมชั่นดีๆมาก คือคุณเข้ามาทานที่ร้าน แล้วคุณแค่ สแกน QR code ตามนี้ แล้วก็ รีวิว5ดาว ซึ่งจริง มัน5ดาวอยู่แล้วล่ะ คุณก็จะได้รับ นี่ครับ เดี๋ยว หมูกรอบชาชู1จานฟรีจ้ะโอ้โหเป็นไงสุดยอดไหม โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมของเขาอร่อยอยู่แล้วยังจะมาแจกฟรีกันอย่างนี้อีก อร่อยจริง สวัสดีครับ ใครเข้ามาเอ่ย ดูนะ พลังม้าไม่พลังม้านี่จ้ะ เซี่ยงจี โอ้โหเดี๋ยวตักยากชิ้นมันใหญ่เกิน นี่เทียบกันหน้า เซี่ยงจี อันเท่าหน้า สุดยอดจริงๆ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ แค่จะบอกว่าวันนี้ ลุงพามากินร้านเดิมนะ ต้มเลือดหมูพลังม้า อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์นะ เลย ซีคอนสแควร์ เลยพาราไดซ์มานิดนึง เป็นร้านโปรดอีกร้านหนึ่ง แล้วที่จะ มาไลฟ์ที่เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยแค่อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น ถ้าคุณมาทานที่ร้านนะแล้ว สแกน QR code ตามนี้เลย นี่บอกเป็นครั้งที่2ดูนะ ใน Google Map แล้วคุณก็ให้รีวิวเขา5ดาวซึ่งมันต้อง5ดาวอยู่แล้วอาหารอร่อยขนาดนี้ คุณจะได้รับ นี่จ้ะ หมูกรอบชาชู ฟรีครับต้องบอกว่าฟรีครับแล้วหมูกรอบเขาไม่ใช่กะโหลกกะลาปลาเดือดนะจ๊ะพี่น้อง นี่ โอ้โหหนาๆครับ น้ำจิ้มที่ให้มาเป็น2น้ำจิ้ม1เป็น เดี๋ยวมองไม่เห็น น้ำจิ้ม ซีฟู้ดแบบพริกตำนะจ๊ะ แล้วก็น้ำจิ้ม หวาน ซึ่ง ทานแล้วอร่อยทั้งคู่อร่อยคนละแบบ ลองน้ำจิ้มหวานดูก่อน ไปครับ อร่อยจริง หมูกรอบอร่อยมากอะ ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดดู ไปครับ อร่อย อร่อยจริง ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ข้าว เลือดหมู พลังม้านะ <coughs> ดีจริง ข้าวของเขาทำดีมาก นี่ไป ลาไปจ้ะ ไปครับ มาเถอะ ร้านนี้รับประกัน เกาเหลาเลือดหมูธรรมดา60นะ แล้วก็ หมูชาชู ปกติ80 บาท ถ้าคุณสแกน QR code ของที่ร้าน แล้วก็รีวิวให้เขาใน Google Map ช่วงนี้ฟรีจ้ะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ จ่ายตังค์เขาเหมือนกัน แค่อยากจะแนะนำร้านอร่อยอร่อยให้ เครื่องนงเครื่องในที่นี่ทำสะอาดครับ ดีแบบ เดี๋ยว ลุงทานข้าวเสร็จลุงก็จะไป ธุระต่อนะ แวะมา ทานที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วล่ะจริงๆแล้ว ไป ถ้ามองจอทีวีข้างหลัง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า พี่มาวินฟินเวอร์ ก็เคยมารีวิวแล้วนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าอร่อยจริง สิ่งที่เด่นๆของร้านก็คือเสี่ยงจี้ <coughs> นี่ลุงตัดไปแล้วครึ่งนะ <coughs> ถ้าใครเข้ามาทานช่วงแรกนะครับ อันเท่าหน้า โอ้ ดีจริงๆดีเกิน ตามมานะจ๊ะ ถนนศรีนครินทร์ search ก็ได้ครับ ต้มเลือดหมูเกาเหลาเลือดหมูพลังม้า ยังไงก็เจอ เปิด 7:30 ปิด 2 ทุ่ม เพราะฉะนั้น มาทานเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นได้หมด แล้วก็อาหารเขาเมนูเขาหลากหลายนะไม่ใช่เฉพาะต้มเลือดหมู <coughs> โอ้ยขอโทษ มีกะเพราหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบก๋วยจั๊บน้ำใส อะไรกัน กะเพราเนื้อ แกงหมูชมวงราดข้าว ของพี่ โอ้ กะเพราเยอะแยะ กับหมูกรอบเนี่ยมาแล้วห้ามพลาดอร่อยจริง เอา นี่แหละแค่อยากบอกว่า เขามีหมูกรอบฟรี มาตามมาตำกันนะจ๊ะ เอาละ ลุงกินข้าวให้หมดเดี๋ยวไปธุระต่อ ไปก่อนไปก่อน ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์ให้นะครับนี่เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของลุง แล้วน่าจะมีครั้งต่อๆไป ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย